สวัสดีค่ะ วันนี้หมอจูนจะพาทุกท่านมาเปิดไพ่กันนะคะว่าภายในหนึ่งอาทิตย์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณคุณบ้างนะคะ นับจากที่คุณคุณมาเจอคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะตั้งใจมาดูหรือผ่านมาพบเจอก็ตามนะคะ นี่คือคำทำนายของคุณกันนะคะ เช่นเคยค่ะ ยังไงหมอจูนฝากกดติดตามช่องหมอจูนด้วยนะคะนะชวนเพื่อนๆเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆมากดติดตามช่องหมอจูนไว้นะคะเผื่อมีอะไรเนี่ยอาจจะเป็นสะพานบุญให้เขาเนี่ยได้คลายปัญหาบางอย่างได้นะคะ เพราะว่าเรามีบุญสัมพันธ์กัน ใครต้องการดูดวงแบบละเอียดก็แอดไลน์ uc สามหนึ่งหนึ่ง หรือทักไปที่กล่องข้อความได้นะคะไปเราไปเปิดกันนะคะว่าไพ่ท่านมีอะไรจะฝากมาบอกถึงคุณคุณกันนะคะ ใบแรกนะคะ เออระวังปัญหาในเรื่องของทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะนะ อืมในบางท่านอาจจะเจอกับปัญหาคดีความนะคะ คดีความในเรื่องของปัญหาในเรื่องของเอกสารต่างๆนะคะ จะต้องศึกษาแล้วก็ตรองดูให้ดีนะคะนะในเรื่องของเอกสารต่างๆนะคะ ในบางท่านอาจจะต้องทำงานหนักเพิ่มนะคะนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลถ้าหากในเรื่องเอกสารคุณระวัง หรือไตร่ตรองดีแล้วทำอะไรรอบคอบหมดแล้ว การเงินของคุณก็จะดีขึ้นนะคะ นี่คือข้อความของคุณค่ะ